สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ป๋าแข่ว Channel จะมาให้พามาดูนี่ครับ หลังจากน้ำลดประมาณ 3-4 วันครับ อันนี้คือผลงานของน้ำมาปีนี้แหละครับผม น้ำจะกัดเซาะนี่นะ น้ำมาถึงนี่เลยนะครับ นี่คือลำน้ำยัง มาให้ดูความสูญเสีย เสียขี้ดินนะว่า เวลาน้ำมา มาใหญ่เลยนะครับนี่ เห็นไหม รอยน้ำเซาะ น้ำจะขึ้นมาถึงนู่น เกือบจะไปถึงนู่น เกือบจะไปถึงทางคอนกรีตนู่นครับ นี่เรือ มีเจ้าของอยู่ครับ แต่ว่ามาเก็บไม่ทัน น้ำก็จะพาปี้นอย่างนั้นแหละ อันนี้น้ำลดแล้วครับผม แต่ลดยังไม่ถึงขนาดอยู่ตัว ยังไหลอยู่ครับ ลดแต่ยังไหลอยู่ อันนี้แหละครับคือน้ำกัดเซาะ น้ำมาอย่างแรงครับผม ช่วงนี้จะเป็นวังน้ำวนครับ นี่ก็เลยน้ำจะกัดเซาะมานี่ตลอดเลย และนี่แหละครับคือสะดุ้งครับผม นู่นอันไหนอยู่กลางน้ำเนี่ย เขาจะเอาไอ้ยกขาสะดุ้ง คือว่าเขาเรียกว่าขาแมงมุม แล้วก็จะเอาผ้าขึ้นครับ เพราะว่าเวลาน้ำมา จะเอาต้นไม้มาทั้งต้นเนี่ย น้ำจะไหลแรง จะมาเกาะผ้าเขา สำหรับอันนี้อยู่ข้างๆ ฝั่ง ก็เลยเอาวางไว้ก่อน นี่แหละครับวิถีชาวบ้านคือสะดุ้ง เขาเรียกว่าสะดุ้งแพครับนี่ จะทำแบบอลังการงานสร้างเลยนะครับ บางคนอาจจะไม่เห็นแบบใกล้ๆ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่พักอาศัยตอนกลางคืนครับผม เหมือนกับกระท่อมนี่แหละ เวลาปลามากลางคืนก็จะมานอนกลางคืนเลย สะดุ้งแพ สะดุ้งแพครับผม และนี่แหละครับคือผลงาน เพิ่งแห้งครับนี่ น้ำนี่เพิ่งแห้ง ธรรมดาน้ำจะท่วมนี่หมดเลย ตรงผมยืนนี่จะท่วมหัวเลยนะครับ น้ำเวลามานี่ ตรงเราเดินอยู่นี่ น้ำจะท่วมหัวเลย นี่อีกตัวหนึ่งแพนี่ครับผม สะดุ้งแพเหมือนกัน แต่อันนี้อยู่คนละฝั่ง อันนี้อยู่ทางไร่นาทางหมู่บ้านคนครับ ข้างหลังเรานี่คือลำน้ำยัง นี่เวลาไม่ยกสะดุ้งเขาจะเก็บผ้าขึ้นไปข้างบนนั่นนะครับ บางคนอยู่ต่างจังหวัด บางคนไม่มีแม่น้ำใหญ่ไหลผ่าน ก็อาจจะไม่เคยประสบพบเจอแบบนี้ครับ อันนี้คือเวลาน้ำลงมานี่ อันนี้จะเป็นต้น เขาเรียกว่าต้นแซง นี่ เวลาน้ำท่วมแล้วน้ำลงมาจะน้ำนี่ เห็นไหม ขนาดต้นแซงยังราบคาบไปหน้ากองมาดิ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแพครับผม แพสะดุ้งอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับ หลายตัว นี่แหละครับ ลมเย็นสวยๆ ดูไกลๆ ดูตัวแพตัวนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู แพตัวนู้นคือ แพที่น้ำขึ้นมาสูงๆ แล้วเอาลงไม่ทันครับ นั่นดูสังเกตดูครับ เขาเรียกว่าแพค้างโคกอยู่เลยนะครับ เราซูมให้ดูเลยสุดๆ เลยนั่น มืออาจจะสั่นนะครับ ผมเอามือถือเลยครับ ผมไม่มีที่จับกล้อง ไม่ได้จับกล้องมา มาตกเบ็ดครับ นี่ครับ ลำน้ำยังทางบ้านที่ป๋าแข่วมาตกปลาทุกวัน นั่นแหละครับ แพข้างโคก ลมเย็นเย็น ลมช่วยช่วยเลย แค่นี้ก่อนนะครับ มาอัปเดตลำน้ำยัง เวลาน้ำยังลดจะเป็นทรงนี้แหละ แต่ลดก็ยังไม่ถือว่าลดเยอะนะครับผม แต่ก็ยังลดอยู่ น้ำมาแต่ละทีนี่ ราบคาบไปหน้ากอง เดี๋ยวหลังเราจะพามาดูใหม่นะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ ป๋าแข่วครับผม